สวัสดีครับ ทุกๆคนครับ สวัสดี ทุกๆคนทาง YouTube ครับผมสวัสดี พี่ๆน้องๆสุขุสุคนนะครับ เด้อทาง YouTube ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงครับ มื้อนี้อานนท์ลุ่มน้ำโขงกะมาเว้าจาภาษาชาวบ้าน กับพี่น้องคือเก่าคือเดิมนะครับ ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 18:35 น.ครับทุกคน วันที่ 24 เดือนกันยายน พ.ศ. 2568 ครับ ทักทายพี่น้องเฮาสุขุสุคนนะครับ เด้อทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผม อานนท์น้ำโขงก็เตรียมท่าออกงานแล้วครับผมตอนนี้เนาะเตรียมท่าออกงานนะครับผม ต้องให้เวลาถึงทุ่มหนึ่งก่อนเนาะจังจะสแกนออกพี่น้อง <laughs> นะครับมื้อนี้อานนท์น้ำโขงก็มาเว้าจาภาษาชาวบ้านคือเก่าครับผมพี่น้องมื้อนี้เฮาก็จะมาเว้าเรื่อง เฮาจะมาเว้าเรื่องอะไรดีล่ะครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ มาเว้าจาภาษาชาวบ้านเรื่อง ทั่วไปนะครับเรื่องทั่วไปเนาะ เรื่องทั่วไป เรื่องการใช้ชีวิตนะครับ การใช้ชีวิตของคนเฮามันก็แตกต่างกันไปครับทุกคน แตกต่างกันไปมันคล้ายๆกับการกินข้าวนี่นะพี่น้องคือจังเฮาอยากอาหารชนิดนึงเนี่ยเนาะครับเนาะ แต่ละคนมักบ่คือกันเด้ อย่างอานนท์น้ำโขงนี่ที่มักเป็นชีวิตจิตใจเลยเนาะครับเนาะบ่แม่นลาบเด้พี่น้องบ่แม่นต้มบ่แม่นอิหยังเนาะ มักแจ่วบองกับลวกผักครับทุกคน <laughs> ก็งงคือกันนี่งงเจ้าของคือกันเนาะครับคันได้กินแจ่วบองกับลวกผักนี่ที่แม่เคยทำให้กินนี่โอ้ยมักหลายครับทุกคน นะครับ แม่นแท้มีปิ้งปลาแห้งจักหน่อยเนาะมีปิ้งปลาแห้งจักหน่อยมีปิ้งปลาจักหน่อยเนาะครับเนาะ เพราะว่าลวกผักนี่ผักที่อนุนำโขงมักนี่เด้อครับ ผักกวางตุ้งครับทุกคน ผักซ้อมดอกนี่ไหม ภาษาไทยเขาเอิ้นผักกวางตุ้งแม่นบ่ นั่นแหละ ผักซ้อมดอกผักกาดซ้อมดอกนี่บ้านผมเอิ้นเนาะแต่ก่อนนี่ถ้าแม่เพิ่นสิปลูกเนาะเพิ่นปลูกหลายนะครับปลูกเป็นไร่เลยนะครับทุกคน อนุมโคงสิมาตัดแต่ดอกมันนะครับตัดตั้งแต่อันหม่องอ่อนๆมันมาลวกนะครับ ว่าอาหารภัตตาคารดีๆนี่แหละพี่น้องเนาะ ลวกผัก ยอดผักกวางตุ้งมันแซ่บดีครับทุกคน แซ่บเนาะ อนุมน้ำโขงก็ มักเป็นชีวิตจิตใจตั้งแต่น้อยๆมาแล้วครับทุกคนเพราะว่าเฮาปลูกฝังอยู่แบบนั้นเนาะ เฮาใหญ่ขึ้นมาแบบนั้น แจ่วบองนี่หมายความว่าปลาร้า ปลาร้านี่ต้องเป็นปลาร้าที่เฮ็ดแต่ก่อนเด้ครับทุกคน แม่อานนท์น้ำโขงนี่เฮ็ดปลาร้าเองเลยนะครับแต่ก่อนนี่ บ่ได้ซื้อครับ อานนท์น้ำโขงหรือว่าอ้ายอานนท์น้ำโขงนี่ครอบครัวอานนท์น้ำโขงนี่จะไปหาปลากับไปเอาปลาคอนอยู่นาเจ้าของแล้วมาเฮ็ดครับเฮ็ดไว้เทื่อละไหสองไหเนาะครับ เฮ็ดบางเทื่อสี่ไหก็คือเฮ็ดข้ามปีเลยครับทุกคน ปีนึงจังเปิดเทื่อนึงเนาะครับปีนึงจังเปิดกิน แดงจึ้งครึ่งแล้วปลาแดกครับหอมกลุ่มพุ่นแล้ว <laughs> เนาะครับเนาะ แล้วบองแก้วบองนี่บ่ได้ฟักนี่โตปลาแดกเนาะครับ ซีกิน <laughs> โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องคิดเห็นแล้วเด้อ พี่น้องคิดเห็นน้ำลายแตกเลยครับทุกคน <laughs> ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับกับแจ่วบอง เอาเป็นโตนะปลาสอยเห็นไหมปลาขาวสอยเห็นไหมกับปลาจี้เดือดนั่น เนาะกับปลาเข็ง ปลาจี้เดือดสิแซ่บกว่าเด้อเพราะว่าปลาจี้เดือดเนื้อมันนุ่ม ปลาเข็งเนี่ยมันสิก้างอยู่สันหลังมันอาจ <laughs> ต้องเอาออกก่อน เนาะ แต่ว่ามันต้องปีนึงขึ้นไปเด้อพี่น้องปลาแดกมันยังแซ่บ ปลาร้านี่ละ แต่ผู้เฒ่าโบราณเนาะเฮ็ดเนี่ยโอ้แซ่บอีหลีพี่น้องทุกมื้อนี้ก็จักเจ้าเฮ็ดจังไดดอก <laughs> แต่ว่าเขาเจ้าก็มาต้มก่อนเนาะซุมื้อนี้เนาะสมัยปัจจุบันมันยุคความเร็วเนาะมันไปเปรียบเทียบกับสุดก่อนบ่ได้ ตั้งแต่ก่อนนี่เขาเจ้าเอาไว้เป็นปีครับทุกคน บางครอบครัวใหญ่ๆเพิ่นสิเอาไว้เป็น10ไหเลยนะอาจจะนับว่าปีนี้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 เนาะจังเปิดเทื่อเดียว ไปมาหาสู่กันเขาเจ้าก็เอามาต้อนกันเอาปลาร้ามาต้อนกันโอ้ปลาร้านี่โอ้ปลาร้ายาย ถือที่บ้านผมนี่ปลาร้ายายเต่านี่คักโพดพุ่นแล้วเพิ่นว่าเนาะครับ แต่ว่าเขาเจ้าบ่ค่อยได้ขายกันดอกครับพี่น้องแต่ก่อนเนี่ยเนาะครับเพิ่นบ่ขายเพิ่นเอาไปต้อนกันเอาไปให้กันกิน มีแขกมาบ้านจังซี่ก็เอามาเอาปลาแดกไปกินนำเด้อ ปลาแดกอยู่บ้านหลายอยู่มาแบ่งไปกิน บ่ได้ซื้อบ่ได้ขายดอกพี่น้องแต่ก่อนนี่ผักคือกัน มาเอาผักไปกินเด้อลามาเอาผักไปกินป่นกินแจ่วเด้อใส่แรงใส่ง่าย มีความสุขดีครับทุกคน คนแถวหมู่บ้านเฮาแต่ก่อนนี่ ลูกหลานนี่บอกได้เบิดเด้ บ่ได้บอกว่าครอบครัวนี่สอนบ่แม่นสอนเบิดบ้าน นะครับอย่างอนุมน้ำโขงนี่ใหญ่มากกับพี่น้อง บ้านฝางหน่อยนี่ล่ะเนาะครับ พ่อเมียเพิ่นเห็นเพิ่นก็เอิ้นกินข้าวตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเนาะครับเนาะ ทั้งพี่น้องป้องปายหรือว่าพี่น้องร่วมบ้านก็สร้างนี่เนาะครับเพิ่นฮักลูกหลาน บ่มีดอกพี่น้อง คือจั่งซุมื้อนี้ บ่มี เจ้าสิมาบอกอิหยังลูกข่อยบ่แม่นลูกเจ้าบ่แม่นเด้ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นนี่ สอนลูกดีคือหยังนี่ครับ สอนลูกดี ฟังผู้ใหญ่บอกต้องฟัง นะครับ แต่ซุมื้อนี้นี่ลูกไผลูกมัน <laughs> ก็บ่ว่าเพิ่นดอกว่าเนาะ ลูกไผลูกมัน มันก็คนละยุคคนละสมัย เป็นจั่งใดล่ะบาดลูกไผลูกมันน่ะ ลูกคนนั้นไปอยู่ไสล่ะ ไปเฮ็ดอันนั้นผิด เฮ็ดอันนั้นผิด พู้นอยู่ในพุ้น อยู่ในเรือนจำพุ้นนะครับ ผู้ใดก็บอกบ่ได้ นี่แหละพี่น้อง ยุคแต่ก่อนกับยุคปัจจุบันนี่ก็อยากให้เปรียบเทียบกัน คืออันใดที่มันดีก็ให้มันอยู่หั่นเนาะครับ อันใดที่มันบ่ดีเฮาก็สับเปลี่ยนเนาะครับ ทุกคน อานนท์ น้ำโขงก็มาเว้าจาภาษาชาวบ้าน เว้าเรื่องเก่าเรื่องเดิมให้พี่น้องเฮาฟังเนาะ พูดถึงแจ่วบอง <laughs> พูดถึงแจ่วบองลวกผักนะครับ อานนท์ น้ำโขงมักอีหลีครับ ทุกคน ถ้าเป็นเด็กน้อยนี่ ว้าย มาแต่โรงเรียนนี่เนาะครับ เป็นอาหารจานโปรดเลยนะครับ ทุกคน แม่อานนท์ น้ำโขงสิลวกผัก สิตำแจ่วไว้ ลวกผักตำแจ่วแดงจึ่งขึ่งเนาะ ใส่หอม ใส่หอมบัวนะครับ อานนท์ โขงมักคือหอมบัวนะครับ ทุกคน มักหลายครับ <laughs> หอมบัวที่ใส่ลาบเฮานี่แหละครับ แต่ก่อนนี่ เอาแม่ เฒ่าแม่เพิ่นสิเอามาไว้ใส่พาข้าวไว้เลยนะครับ เพิ่นปลูกผักหลายครับ เฒ่าแม่น่ะเนาะครับเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับ มาฟังเว้าจาภาษาชาวบ้านเนาะ อานนท์ น้ำโขงฟื้นความเก่าความหลังมาเนาะครับเนาะ มาเว้าสู่พี่น้องฟัง <laughs> จั่งใดก็ขอบคุณเด้อครับ ฝากกดไลค์กดเลิฟ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับทุกคน ครับผม สวัสดีเด้อครับผม สวัสดีครับ